สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Yelly Yogurt Station นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำหนังสือโมชิโมชิลาฟอร่านะคะ หลังจากเล่มที่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเล่มสุดยอดไทยนะคะ อ๋อนี่สุดยอดญี่ปุ่น ยอดไทย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะให้ดูนะคะว่ามี ประเทศอะไรบ้าง มีประเทศอังกฤษ ญี่ปุ่น จีน ไทย ฝรั่งเศส ฝรั่งเศส สเปน แล้วก็อิตาลี แล้วก็เกาหลี อินเดีย อเมริกา รัสเซีย เนปาล บราซิล อียิปต์ กรีซ นิวซีแลนด์ มาเลเซีย อาร์เจนตินา เวียดนาม อินโดนีเซีย สิงคโปร์ แล้วก็มี เนเธอร์แลนด์ แคนาดา เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วอันนี้ก็ซื้อมาจากที่ อันนี้ก็ ซื้อมาจากออนไลน์นะคะ ในช้อปปิ้งนะคะ นี่เป็นราคานะคะ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะ ด้านนี้ก็เป็นเกี่ยวกับไทยนะคะ เล่มที่แล้วก็จะเป็น สุดยอดญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะสุด เล่มสุดยอดญี่ปุ่น อันนี้ก็สุดยอดไทยนะคะ แล้วอันนี้ก็จะ ดูชื่อตอนเหมือนกันเลย นี่ค่ะ ถ้ารวมก็มี เอ่ม ห้าสิบ ห้าสิบ เอ่ม ห้าสิบตอนค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าแนะนำตัวละครนะคะ แล้วอันนี้ก็มีจริงนะคะ มีจริงหมดเลยนะ ตรงนี้มีจริงนะคะ มีจริง แล้วตัวละครตัวนี้ก็มีอยู่ในอีกเรื่องด้วยนะคะ แล้วตัวละครตัว นี้ที่อยู่ในเรื่อง สุดยอดญี่ปุ่นก็อยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ต้องเปิดไปหน้าหลังค่ะ นี่ค่ะ เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ สำหรับคลิปนี้แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวดูคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นเล่มอะไรนะคะ